คุณครูและสามเณรรุ่นพี่ช่วยกันตัก เพราะว่าสามเณรมีร้อยห้าสิบกว่ารูป
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาภวะอภิวาทนาสิเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
นี่เมนูแกงพะแนงหมู กับยำปลากระป๋อง คุณครูและสามเณรรุ่นพี่ช่วยกันตัก เพราะว่าสามเณรมีร้อยห้าสิบกว่ารูป จุดรับน้ำปานะ จุดทิ้งเศษอาหารเศษขยะ จุดล้างจาน